สวัสดีค่ะ มายด์ฟอร์ดออโต้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มายก็อยู่กับรถของพี่อรัญญานะคะ FC ทางจังหวัดระยอง รถที่พี่อรัญญาเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Ranger XLS มาเป็นสีดำแล้วแต่งโหดแต่งดุมากๆเลยนะคะสำหรับชุดตกแต่งของเขานะคะ จะมาเป็นชุดกระจังหน้านะคะ เป็นชุดงานของ Victor จะทำเป็นสีดำเงา พร้อมใส่ในส่วนของตัวไฟ LED 3 จุดให้ด้วย ในส่วนกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดงานของ Victor เหมือนกันทำเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวด้านหน้าก็คือจะโดดเด่นนะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราใส่ในส่วนของตัว Ranger Acrylic แบบนี้เข้าไป ในส่วนด้านข้างนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เป็นชุดงานของ Victor เช่นกัน แต่ว่าเราจะทำเป็นสีดำด้าน เพื่อให้รถดูแบบสปอร์ตยิ่งขึ้น สำหรับช่วงล่างนะคะ เราได้ทำการยกหน้า 2 หลัง 2 มาพร้อมกับตัวยางนะคะอารีซันเป็นยาง RT หน้ายาง 33คูณ12.5 ขอบ 20 และนี่เลยขาดไม่ได้ ล้อแม็กนะคะแบรนด์ Oasis ตัวนี้เป็นลาย Marvel Cozy และเพิ่มนะคะตัว 4x4 Oasis ตรงนี้ก็คือทำให้รถดูแบบสปอร์ตยิ่งขึ้น ล้อแม็กจะสวยจะเท่อย่างเดียวไม่พอนะคะ เขายังมาพร้อมกับนะคะ การรับประกันนะคะ โครงสร้างถึง 5 ปี แล้วก็รับประกันสีลอกนะคะอีก 3 ปี เงื่อนไขนะคะ ตัวนี้ต้องเกิดจากการลอกนะคะของเขาเองหลุดล่อนไปเองนะคะ ไม่ใช่เกิดจากการเฉี่ยวชนหรือว่ารอยขูดนะคะ บนข้างถนนตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันนะ แล้วถัดมานะคะ ด้านบนเราจะใส่เป็นตัวราวหลังคา ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นทรงของแฮมเมอร์ และด้านหลังนะคะ ก็หล่อเด่นไม่แพ้ด้านหน้ากันเลย มาพร้อมกับตัวครอบกระบะท้าย FORD ทำเป็นตัวสีแดงตัดด้วยสีดำ และใส่ในส่วนของตัว Ranger นะคะอะคริลิกเป็นสีแดง อัปเกรดไฟท้ายนะคะ เป็น Full LED ที่อยู่ในตัวท็อปเลย กันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็จะเป็นทรง G ตัวนี้มีไฟเบรกไฟถอยให้ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ครบ ด้านข้างนะคะ เราก็จะติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มให้รถดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น ในส่วนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ารองมือครอบมือจับครอบฝาถังน้ำมัน ไม้เก็บรายละเอียดแบบให้ครบแล้วก็เนียบแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากออกรถยนต์ฟอร์ดสามารถปรึกษาไม้ได้เลยนะคะ รายละเอียดไม้จะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ